สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริสราสะเอรหัส 59 ค่ะ
กับผมนายอับดุลลอฮ์มะเกะรหัส61ครับ
กับผมนายอับดุลวาเฮบลำบำรุงรหัส71ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็จะพามาแนะนำสถานที่ที่หนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ซึ่งสถานที่ที่นี้ ชาวบ้านในตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพได้จัดตั้งเป็นโรงงานทำจานกาบหมาก คือภาชนะรักโลกนั่นเองนะคะ เราก็จะไปสัมผัสปาดกันเลยนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญป้าแนะนำชื่อด้วยนะคะ
ป้าชื่อรุ่งเรืองนะคะเป็น แม่ค้าขนมไทย
ครับลุงวิสุทธิ์อินทรพรหมหรือเขาเรียกลุงแดงแต่
อยู่ที่สายขาว
ลุงแดงครับ
ลูกน้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สถานที่นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะป้า
สถานที่คือการจะทำกับหมากเนี่ยเนาะก็เรามาเช่าสถานที่โรงงานเก่าเขา
คือการเราดูวิเคราะห์จุดเด่นจุดอะไรของปัตตานีแล้วเราเริ่มมา6 ปีแต่ที่มาลงตัวผลิตที่จานกาบหมากนี่ประมาณปีกว่าค่ะแล้วก็ช่วงต้นปีมกราก็จะมีรายการหลายรายการมาให้ความสนใจมากแล้วก็หลังจากนั้นก็กระทบโควิดก็หยุดกันแล้วก็มาเริ่มดำเนินการใหม่เมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ยค่ะ
ครับ
นั่นคืองานมันก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ก็ปัจจัยอย่างอื่นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรมันก็มามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้งานเราก็ทำไปแบบเรื่อยๆค่ะ
อืม
แล้วทำไมป้าถึงเลือกว่าเป็นกาบหมากอะคะ
เพราะกาบหมากนี่มันเป็นผูกพันกับวิถีคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนปากใต้เรามากนะก็ดูว่าคนแก่ๆตามบ้านมากจะทำหมากแห้งขายใช่ไหมทำไมหมากนี่มีแต่คนเอาลูกมาใช้แต่กาบไม่มีใครมาใช้ประโยชน์ก็เลยเอามากาบในส่วนที่ไม่มีใครมาใช้ประโยชน์ก็มาเพิ่มมูลค่าขึ้นมาก็เกิดมาเป็นจานกาบหมากค่ะ
แล้วจานพวกนี้นี่สามารถใช้ใบอื่นอย่างอื่นทำได้อีกไหมคะ
เออลุงแดงทดลองมาทุกอย่างแล้วได้หมดเลย
ได้ได้ ได้หมดทุกอย่าง
ไม้ไผ่สานก็ได้ใบไม้ทุกชนิดก็ได้ใบตาลสานก็ได้ได้ทุกอย่างเลยตอนนี้คือเราทดลองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ว่า หน่วยงานหรือองค์กรไหนที่เห็นความสำคัญและเอาชิ้นงานนี้ไปพัฒนาต่อยอดค่ะเราทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วอนาคตคิดว่าเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้มัน มากขึ้นได้ไหมคะแบบอย่างนอกจากกาบหมากเราจะใช้อย่างอื่นมาผลิตเพิ่มอีกที่โรงงานนี้
เราต้องดูทิศทางของตลาดค่ะเพราะตลาดต้องมาพร้อมกับการผลิตแต่ตอนนี้คือตลาดนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไงเพราะว่าในขณะที่แบบว่าการนำเข้าของโฟมของอะไรยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็เป็นตัวด้อยไงแม่ค้าก็ไม่ใช้ไงเออซื้อทำไมตั้ง10 บาทหนึ่งโฟมเท่าไหร่เอง
เพราะเป็นมูลค่าของราคาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มูลค่า
ใช่
โฟมมันจะถูกกว่าใช่ไหมคะ
ถูกกว่าแล้วก็มันกลายเป็นภาระขยะล้นโลกไงแต่ว่าคนทั่วไปเขา
ใช่ค่ะ
มันต้องขึ้นอยู่กับ
จะไม่คิด
ใช่ค่ะ
ความสำนึกของคนส่วนใหญ่มัน
จิตสำนึกของแต่ละคนนะคะ
ต้องใช้เวลาอีกเยอะ
ยังใช้เวลาอีกเยอะไงนี่ขนาดป้าทำมา6 ปีนะยังไม่เกิดเลยหนูเพิ่งมาเริ่มดำเนินน่าจะอีกสัก10 ปีอ่ะมันถึงจะเกิดนะโครงงานของหนูเนี่ย
ครับ
ค่ะ
<laughs>
คุณได้แนะนำขั้นตอนการทำจานหมากยังไงครับขั้นตอนแรกยังไงครับ
ขั้นที่หนึ่งจะเริ่มยาวๆนิดหนึ่งนะจากการเก็บกาบหมากมาแล้วก็ตากให้แห้งตากให้แห้งคือแห้งคือแห้งจนแข็งเลยนะ
ครับผม อ๋อ
แห้งจนแข็งเลยครับเพราะว่าการที่มันแห้งสนิทดีแล้วนั้นมันก็จะมาขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นหลังจากที่มันแห้งเสร็จเราก็มาตัดเป็นชิ้นๆนะฮะชิ้นๆก็ประมาณนี้เนาะ
อ๋อครับ
ตัดเป็นชิ้นๆประมาณนี้ ในก่อนที่จะตัดเป็นชิ้นนะต้องทำความสะอาด
ต้องล้างก่อนใช่ไหมอ๋อ
ล้างเพื่อให้การล้างนี้ล้างทำความสะอาด กาบหมากด้วยแล้วก็คืนความชื้นให้กับมันด้วยถ้าไม่มีความชื้นในขณะที่เราอัดขึ้นรูปนั้นมันจะแตก ก็คืนความชื้นให้มันด้วยแล้วก็ทำให้มันสะอาดด้วยล้าง
แล้วน้ำยาต้องล้างไหมเวลาล้างน้ำเปล่านะครับอ๋อ
ไม่ใช้น้ำเฉยๆน้ำเปล่าน้ำสะอาดครับไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรพอหลังจากนั้นเสร็จก็เอา พอหลังจากที่มันชื้นกลับมานะมันต้องแล้วก็เอามาอัดขึ้นรูปโดยที่อุณหภูมิที่200 องศา
อ๋อ 200 องศา
ครับทั้งแม่พิมพ์บนและแม่พิมพ์ล่าง200องศาอัดปุ๊บเสร็จพออัดเสร็จก็นำมาตัดตกแต่งขอบ นะตัดตกแต่งขอบตกแต่งขอบเสร็จเป็นชิ้นๆนะสำเร็จแล้ว
โอเคครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ
พอตัดแต่งขอบเสร็จก็พาไปอบด้วยเตาตู้อบ
อ๋อต้องมีตู้อบอีกอันหนึงอ๋อ
ความตู้อบที่อยู่ที่บ้านนั้นนะเป็นตู้อบที่อุณหภูมิสัก100องศาแล้วก็สักครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
นั่นหมายความว่าความชื้นในตัวมันก็จะหมดไปเพื่อป้องกันว่าเวลาเราเก็บไว้นานๆนะแล้วความชื้นมันยังอยู่มันก็จะขึ้น
ครับ
ขึ้นรา
ราขึ้นราแล้วถึงจะแพ็คเข้ากล่องแบบนั้นนะฮะ
อ๋อครับ
ไอ้กล่องนั้นแพ็คสองชั้นแพ็คซีล
อ๋อ ชิ้นหนึ่งนะชิ้นใหญ่นะ
ครับได้งานนี้สองชั้น
สองแผ่นแล้วก็ที่เหลือก็ต้องตัดแต่ง
ได้แค่สอง ที่เหลือก็ทิ้งเครื่องมันจะตัดของมันเองครับ
อ๋อตัดเอง
พอมันออกมาก็พอกดเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เลยก็ออกมาแบบนี้เลย
เป็นรูปทรงนี้
เป็นรูปทรงนี้เลยครับมันก็ตัดเสร็จเลยครับ
อ๋อสองแผ่นแผ่นนึงได้สองอัน
ได้สองอัน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดถ้าว่ามันมีขนาดใหญ่ๆมากก็ได้สามแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ได้สองครับผม